สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะคุณครูนะคะมีนิทานมาฝากให้กับเด็กๆฟังนะคะมีชื่อเรื่องว่าแครอทยักษ์นั่นเองค่ะผู้แสดงของเรานะคะคนแรกเลยคุณครูแว่นนะคะแสดงเป็นแม่ลาน้อยคุณครูนกแสดงเป็นแม่แมวน้อยคุณครูหมิวแสดงเป็นแม่หมีน้อยคุณครูพลอยแสดงเป็นแม่เสือน้อยและคุณครูติ๊กนะคะแสดงเป็นแม่ยีราฟน้อยนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชมนิทานกันเลยนะคะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีแม่ลาน้อยตัวหนึ่งเธอต้องการจะปลูกต้นแครอทดังนั้นเธอจึงนำเมล็ดพันธุ์แครอทไปปลูกที่สวนของเธอ เธอคอยดูแลต้นแครอทคอยรดน้ำและใส่ปุ๋ยให้กับต้นแครอทของเธออยู่ทุกๆวัน ต้นแครอทของเธอก็โตขึ้นและโตขึ้นพวกมันโตขึ้นเรื่อยๆวันหนึ่ง แม่แม่ลาน้อยได้ออกไปดูต้นแครอทอย่างที่เคยไปดูอยู่เป็นประจำทุกวันและเธอก็รู้สึกตกใจมากโอ๊ะ อะไรเนี่ยทำไมมันใหญ่ขนาดนี้ เธอแทบไม่เชื่อสายตาของตัวเอง เธอได้พบกับต้นแครอทยักษ์ใหญ่โตมาก แม่ลาก็เลยดึงและดึงต้นแครอทครั้งแล้วครั้งเล่าดึงยังไงก็ดึงไม่ออกโอ๊ย ดึงไม่ออกเลยสงสัยเราต้องไปตามเพื่อนมาช่วยกันดึงแล้วแหละ แม่ลาน้อยก็ได้เดินไปหาแม่เสือน้อยและบอกกับแม่เสือน้อยว่าแม่เสือน้อยจ๋าแม่เสือน้อยจ๋าเธอไปช่วยฉันดึงหัวแครอทยักษ์หน่อยได้ไหมจ๊ะ อ๋อได้สิเดี๋ยวฉันจะไปช่วยเธอดึงเอง แม่ลาน้อยและแม่เสือน้อยก็ไปช่วยกันดึงหัวแครอทยักษ์พร้อมหรือยังพร้อมแล้วหนึ่งสองสามหุยเล่หุยหุยเล่หุยอึ๊บโอ๊ย ดึงไม่ออกเลย แม่ลาน้อยฉันว่าเธอต้องไปตามคนมาช่วยกันแล้วแหละ ได้สิเดี๋ยวฉันจะไปตามมาเองแม่ลาน้อยก็ได้เดินไปตามแม่แมวน้อยที่อยู่หลังบ้านและบอกกับแม่แมวน้อยว่าแม่แมวน้อยจ๋าแม่แมวน้อยจ๋าเธอช่วยฉันดึงหัวแครอทยักษ์หน่อยได้ไหมจ๊ะอ๋อได้สิจ๊ะเดี๋ยวฉันจะช่วยเธอดึงเองพร้อมแล้วนะหนึ่งสองสามหุยเล่หุยอ้าวหุยเล่หุยอึ๊บโอ๊ย ดึงไม่ออกเลยทำยังไงดีล่ะ สงสัยเราต้องไปตามเพื่อนมาช่วยอีกแล้วแน่เลยได้ได้เดี๋ยวฉันจะไปตามเองแม่ลาน้อยก็ได้วิ่งไปหาแม่ยีราฟน้อยแม่ยีราฟแม่ยีราฟจ๋าเธอไปช่วยฉันดึงหัวแครอทยักษ์หน่อยได้ไหมจ๊ะ อ๋อได้สิเดี๋ยวฉันจะช่วยเองพร้อมแล้วนะ หนึ่งสองสามหุยเล่หุยเอ้าหุยเล่หุยอึ๊บโอ้ยเจ็บไปหมดเลย ยังไม่ออกมาเลยเจ้าหัวแครอทยักษ์เนี่ย สงสัยฉันต้องไปตามเพื่อนมาช่วยกันอีกดีกว่าเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะรอแป๊บนึงนะแม่ลาน้อยก็วิ่งไปตามแม่หมีน้อยที่อยู่หลังบ้านและบอกกับแม่หมีน้อยว่าแม่หมีน้อยจ๋าแม่หมีน้อยจ๋าเธอช่วยฉันดึงหัวแครอทยักษ์หน่อยได้ไหมจ๊ะ แม่หมีน้อยก็บอกว่าได้สิพร้อมหรือยังพร้อมแล้วนะหนึ่งสองสามหุยเล่หุยเอ้าหุยเล่หุยเอ้าหุยเล่หุยฮึบเย้ ดึงออกแล้วเราได้หัวแครอทยักษ์ออกมาแล้วเย้ดีใจจังเลย ทั้งห้าคนก็รู้สึกดีใจมากที่ได้ดึงหัวแครอทยักษ์นั้นออกมาแล้ว และเย็นวันนั้นแม่ลาน้อยและสัตว์ต่างๆก็เอานำ แครอทน้อยไปทำอาหารและกินกันอย่างอร็ดอร่อย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าถ้าพวกเราสามัคคีกันและรวมพลังกันพวกเราก็จะผ่านอุปสรรคไปได้ด้วยดีค่ะ และวันนี้นะคะคุณครูนะคะก็มีเพลงน่ารักน่ารักมาฝากให้กับเด็กๆฟังพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมกันแล้วเรามาฟังกันเลย
อืมเออ เรามีแครอทนะ ขอเลือกแครอทหน่อย เรามีคะน้านะ ขอเลือกคะน้าหน่อย เรามีผักกาดนะ ขอเลือกผักกาดหน่อย เรามีมะระนะ ขอเลือกมะระหน่อย เลือกแล้วอย่าวางมะระที่เดิมได้ไหม
ทำไมล่ะ
เลือกแล้วช่วยเปลี่ยนทิศมะระให้หน่อย
ทำไมล่ะ
เพราะอยากให้เธอหันมารักเราหน่อย หันมารักเราหน่อย
บ๊ายบาย
เรามีแครอทนะ